สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องการรีวิว Welcome BACK วันนี้ เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี 2026 นั่นก็คือ MG3 2026 รถยนต์ Subcompact ที่มาพร้อมความทันสมัยทั้งดีไซน์ และเทคโนโลยีสำหรับใครที่กำลังมองหารถเล็กใช้งานง่าย แต่ยังคงความสปอร์ตและประหยัดน้ำมัน MG3 ตัวใหม่ นี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากทีเดียว เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก MG3 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตมากขึ้นเส้นสายคมชัดทันสมัยไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความหรูหรา และความโดดเด่นในยามค่ำคืนกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสอดคล้องกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วที่ให้ความมั่นคงและสมดุลในการขับขี่ทั้งนี้ ยังมีตัวเลือกสีภายนอกให้หลากหลายรวมถึงสีขาวมุกสีดำและสีแดงเมทัลลิกซึ่งตอบโจทย์คนที่ชอบรถเด่นสะดุดตา เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารภายใน MG3 2026 ถูกออกแบบให้เน้นความกว้างขวางและสะดวกสบายเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะหน้าปรับไฟฟ้า ได้สำหรับรุ่นท็อปพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้ว ตรงกลางคอนโซลตอบสนองไว และแสดงผลชัดเจนช่วยให้ผู้ขับขี่เข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายรวมถึงระบบแอร์อัตโนมัติ และพอร์ต USB ที่ให้ผู้โดยสารทุกคนใช้งานสะดวก ในเรื่องความปลอดภัย MG3 2026 ไม่ได้ด้อยไปกว่ารถยนต์รุ่นอื่น ๆ ในคลาสเดียวกันมีการติดตั้งระบบเบรก ABS EBD และ BA รวมถึงถุงลมนิรภัย 6 จุดเพื่อปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสารระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนอกจากนี้ ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังที่ช่วยให้การจอดรถง่ายและมั่นใจ สำหรับประสิทธิภาพการขับขี่ MG3 2026 มีเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 112 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT ทำงานราบรื่น และตอบสนองดีในเมือง และทางไกลการขับขี่ในเมืองทำได้คล่องตัวด้วยตัวถังขนาดเล็ก และระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่ช่วยให้การเลี้ยวง่ายขึ้นส่วนการขับทางไกลเครื่องยนต์ยังมีแรงพอสมควร และความประหยัดน้ำมันอยู่ในระดับดีประมาณ 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ ระบบช่วงล่างของ MG3 2026 ถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงบนถนนครุขระ หรือทางคดเคี้ยว ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสัตและด้านหลังแบบทอร์ชั่นบีมช่วยให้รถเกาะถนนดี และลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่ผู้โดยสารจะรู้สึกสบายแม้ขับระยะทางไกล นอกจากนี้ MG3 2026 ยังมาพร้อมฟีเจอร์อำนวยความสะดวกอื่นๆ เช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด ระบบเปิดประตูแบบไม่ใช้กุญแจ และหลังคาซันรูฟสำหรับรุ่นท็อปเพิ่มความหรูหรา และความสนุกสนานในการขับขี่ความจุของห้องเก็บสัมภาระอยู่ที่ประมาณ 280 ลิตรเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันหรือเดินทางสั้น ฮ่าฮ่าในส่วนของราคา MG3 2026 ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับออปชันและสมรรถนะที่ได้รุ่นเริ่มต้นราคาประมาณ 499,000 บาท และรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชันเต็มรูปแบบจะอยู่ราว 629,000 บาท ถือว่าเป็นรถซับคอมแพคที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถเมืองราคาย่อมเยา แต่ยังได้ฟีเจอร์ครบ สรุปแล้ว MG3 2026 เป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทุกวัยทั้งวัยรุ่นและครอบครัวขนาดเล็กด้วยดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยภายในกว้างขวางพร้อมฟีเจอร์ อำนวยความสะดวกครบครันเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน และสมรรถนะดีในเมืองและทางไกลระบบความปลอดภัยครบครัน และราคาที่เข้าถึงง่ายทำให้ MG3 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดซับคอมแพคปี 2026 สำหรับใครที่สนใจ MG3 2026 อย่าลืมไปทดลองขับเพื่อสัมผัสสมรรถนะจริงด้วยตัวเอง และหากคุณกำลังมองหารถซับคอมแพคที่ครบเครื่องทั้งความคุ้มค่าความสปอร์ต และความสะดวกสบาย MG3 2026 จะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้หากคุณชอบเนื้อหาประเภทนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ จากการรีวิว Welcome BACK เจอกันในคลิปถัดไปครับ